มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำความรู้จักต้องเต ธิติ ผู้กำกับสัปเหร่อ หนังที่กวาดรายได้กว่า 200 ล้านบาท พูดได้ว่าเป็นหนังที่มาแรงมากๆนะคะสำหรับหนังไทยอย่างสัปเหร่อ อีกภาพยนตร์คุณภาพจากไทบ้านสตูดิโอ ซึ่งเป็นหนังเรื่องล่าสุดของจักรวาลไทบ้าน ที่ได้ทั้งนักแสดงพร้อมผู้กำกับรุ่นใหม่ มาร่วมกันรังสรรค์ผลงานให้แฟนๆได้ชมอย่างมีคุณภาพ และเข้าถึงตัวละครมากที่สุด ล่าสุดมีรายงานว่า 11 วันโกยรายได้ไปถึง 225 ล้าน และยอดยังคงพุ่งอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เมื่อถามถึงผู้กำกับและผู้เขียนบทเขาคือคนคนเดียวกันนะคะ ผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรงต้องเต ธิติศรีนวล จบจากศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เจ้าของฉายาขยะหน้าต้นไม้ นอกจากจะเป็นผู้กำกับแล้วยังเป็นผู้เขียนบทเรื่องนี้เพียงคนเดียว และยังตัดต่อแสดงทำซาวด์เองทั้งหมดอีกด้วยค่ะ ต้องเต ธิติเกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2539 ปัจจุบันอายุ 27 ปีเท่านั้นนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดี เนื่องจากต้องเตนั้นเป็นเน็ตไอดอล 200 ล้านวิวมาก่อน เพราะเจ้าตัวเคยแสดงมิวสิกวิดีโอให้กับศิลปินอย่างก้องห้วยไร่ ในเพลงโอ้ละนอและใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันมาก่อนค่ะ ซึ่งต้องเตเคยเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์ผู้บ่าวไทบ้าน ต่อมาเมื่อได้เล่น MV ของก้องห้วยไร่ เขาเองก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำความรู้จักต้องเต ธิติผู้กำกับสัปเหร่อ หนังที่กวาดรายได้กว่า 200 ล้านบาทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ